กิน เพิ่งเจอกัน กินก่อนค่อยเล่น อ่า small cat small cat นั่นนะ กินกินลูกกิน กินอย่าเพิ่งเล่น กินก่อนกินก่อน กินอย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งเล่น แต่ว่าต้องกลัวแล้วนี่ไป ไปกินเจ้าเล็กไป ทางนั้นมาทางนี้มาทางนี้ เขาได้กินเจ้าเล็ก มานี่มานี่มานี่ มานี่มานี่อ่ะ อ่ะอ่ะกินตรงนี้กินตรงนี้ห่างไอ้เล็กแล้วอ่ะ กินกินกิน กินก่อนกินก่อนไอ้เล็กไม่มาแล้วไอ้เล็กไม่มา กินก่อนกินก่อนกินก่อนลูกกินก่อน อุ้ยอุ้ยโอ้โห โอ้สะเด็นสะดอนหมดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเล่นเพิ่งเล่น กินก่อน กินก่อนเพิ่งเล่น